กันอยู่ครับ ในเวลา 20:37 น.กินข้าวกันหรือยังครับ กินข้าวหรือยังกะ โหฟูมากเลยเพิ่งสระผมเสร็จ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยฮะ แต่ว่าเดี๋ยวกะจะออกไปกินอยู่ฮะ โอเค ก็จะบอกทุกคนว่าตอนนี้เพมโมยังเซลล์อยู่นะฮะ เซลล์ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ 31 ธันวาคม เวลา 5:59 นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีหมวก มีกระเป๋า มีเสื้อคอลเลกชันวันเกิดนะฮะ Love Without Limits ก็ยังเหลือให้ทุกคนไปจับจ่ายซื้อกันได้นะครับ ลดเยอะมากเลยนะครับทุกคน 40% ใครไปซื้อแล้วบ้างฮะ ขอดูมือหน่อย พรุ่งนี้ลดวันสุดท้ายแล้วนะ แถมปิงปิงได้ไหม ได้ มาเอาไปเลย มาเอาไปสิ เอาไปเลย หมวกก็น่ารัก กระเป๋าก็น่ารัก ใส่ของ ก็ได้เยอะ สเวตเตอร์ ถึงแม้ว่าอากาศหนาวที่ประเทศไทยมันจะมีไปไม่กี่วันก็ตาม แต่ว่า มันสวยแล้วมันน่ารักมาก ผ้าดีมาก ใส่แล้วราศีดีสุดๆในวันก่อนให้เพื่อนๆพี่ๆใส่กันโหทุกคนใส่ปุ๊บ ราศีจับเหมือนมีแสงออกมาจากตัว สุดๆ ทำการ์ดลายเซ็นตอนคอแรกหายแล้ว ทำไงอ่ะ เดี๋ยวให้ผมไปช่วยหาไหม ให้ผมช่วยหาดีไหม พูดซะอยากได้เลย ยิ่งขายเก่งขนาดนี้ไม่ซื้อได้ไง นั่นแหละครับ เข้าเลยฮะ <laughs> ซื้อกันเยอะๆนะทุกคน เหลือวันเดียว ตอนนี้ถ้า เหลือ1วัน กับอีก3ทุ่ม4ทุ่ม 5ทุ่ม เหลืออีกวัน1วันกับ3ชั่วโมง20เอ้ย1วัน3ชั่วโมง18นาที กับการลดโค้งสุดท้ายเนาะส่งเร็วมากด้วยชัวร์มาก เราส่งแบบเร็วที่สุดในโลก เพื่อที่จะ ได้ไม่ต้องให้ แฟนคลับสุดที่รักของเรารอนานนะครับ เนาะแต่ว่า ตอนนี้ อะไรอ่ะ คนใส่เพมโมมีแต่คนน่ารักเห็นด้วยครับ ปีนี้เขาด้านไหนเขาด้านไหนไม่รู้เหมือนกันครับปีนี้ <coughs> จะตัดผมอีกไหม จริงๆตอนนี้ถ่ายจบแล้วอะก็ แต่คือตั้งแต่พอตัดสั้นอะ มันเลยติดผมสั้นไปเลยนะแบบสบาย แบบ สบายหัวอะไรอย่างเงี้ยสระผมเป่าผมก็แป๊บเดียวทุกอย่าง บอกรักมีก่อนเดี๋ยวก่อนมีครับรักมามีนะครับ รักมามีนะครับ รักมามีทุกคนเลยนะครับ อ้อนไม่ไหว ผมยาวน่ารักกว่าหรอ ผมจะ ไลฟ์ถึงประมาณ 3 ทุ่ม เพราะว่าผมหิว ผมยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย 3 ทุ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวแหละ ดึกมาก 3 ทุ่ม แต่ปกติปีไม่กินดึกขนาดนี้นะอันนี้แบบ วันนี้แบบ คุกบนเตียงนานไปหน่อยก็เลยกินดึกไปนิดนึง น้องปิงหนุกไหมเวลาเที่ยวกับเพื่อนสนุกมากครับ สนุกมากสุดๆ แม่หมี แม่หมี ใกล้พอไหม ลดถึงวันพรุ่งนี้แล้วนะ ทำไมตามันต้องแป๋วอะไม่เข้าใจ ทำไมต้องตาแป๋วด้วยฮะ ทำไม ทำไมอะไม่เข้าใจอะ ทำไมอะ ต้องตาแป๋วด้วยไม่เข้าใจอะ อยากตาแบบเท่ๆบ้างอะ เราจะไม่ยิ้มเพราะว่ามันแป๋ว มาแป๋วอะไรล่ะฮะ ฮะ คนมันแป๋วอะครับ เมื่อยแล้ว ต้องการฟังคุณเพื่อร้องเพลงโต๊ะ เพลงอะไรอะ ปิงไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยเนาะ นานมากๆเลยอะ ขอหนึ่งเมนู มาม่าผัด ใส่ปลาหมึก ใส่หมู ใส่กุ้ง มาม่าผัด ว่าจะกินมาม่าตอนดึกไม่ดี เพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นอะไปกินมาม่า ที่บาหลี ตอนดึกอะมาม่าแบบมาม่าถ้วยอะแล้วกินเยอะเกินแบบตื่นมาแบบ มันเหมือนกรดไหลย้อนอะ ถ้าร้องเพลงจะสั่งเสื้อได้เลย โอ้ยตอนนี้มันไม่มีเสื้ออ๋อมีเสื้ออยู่ เสื้อวันเกิด ร้องเพลงเพลงอะไรดี สุดท้ายต้องเลือกแบบไหนหัวใจ ช่วยบอกอะไรให้รู้สึกง่าย ถ้าเกิดเลือกเขา จะไม่เสียใจใช่ไหม ช่วยรับฟังได้ไหมหัวใจ ไม่อยากให้ใครต้องทนเพราะฉัน มันยากเกินไปต้องเลือกอะไรทางไหนดี <coughs> ผมร้องแล้วนะครับ ทางไหนดีนะครับไปฟังกันได้นะครับ ทางไหนดี What if นะครับ ขับร้องโดยปิงกิตนันนะฮะ ปิงกิตนันที่ไม่มีทอทหารกรันนะฮะ เลิศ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  เอ้ย ใครที่เดิมพันอะไรกับปิงไว้แล้วไม่ทำตามนี่ งอนนะ งอนเลยนะ กี้เพราะเกินอ่ะหูดับเลยอุ้ยกินหมูดิบหรือเปล่าอันนี้ แมวกับหมาเลือกอะไรเลือกหมาครับ เลือกหมาครับผม ผมชอบหมา Then first snow อ๋อ ผมร้องมั่วมากเลย เราเป็นหมาให้แกชอบไหมเลย เลยเหรอ เออใช่วันนี้เสื้อ89อ่ะ ตรงตัวมากแบบโอ้โห แฟนคลับแบบทำแบบเป็นเลข89ที่หวยออกใช่ไหมแล้วก็เป็นรูป เซนริวเบอร์8เบอร์9อ่ะโอ้โห สุดๆอ่ะ คือตรงแบบตรงเป๊ะๆอ่ะไม่ต้องกลับหัวกลับหางอะไรทั้งสิ้นอ่ะ เป๊ะเลยอ่ะ มันบังเอิญมากเลยเนาะจริงๆเราถ่ายจบแล้วมันออกพอดีเลยอ่ะ บังเอิญมากๆอ่ะงงอ่ะ ใครถูกลอตเตอรี่ครับขอดูมือหน่อย ใครถูกลอตเตอรี่ต้องไปกด ไม่หมวกก็กระเป๋าก็ต้องเสื้อผม เพราะว่าผมเป็นคนใบ้ให้แน่ แน่ ไม่ได้ซื้อจบและ จบและ อั้นคืออะไรอ่ะ อั้นคือไม่ซื้อเหรอหรืออะไร เราหอนละตอนน้องปิงอ่านเฮ้ย อย่า เดี๋ยวเขาตกใจ อั้นจ่ายครึ่ง จ่ายครั้งจ่ายครั้งหรือจ่ายครึ่ง เจ้าไม่รับ อะไรอ่ะ อั้นจ่ายครั้งเดียวจ่ายครึ่งคนหนึงบอกจ่ายครึ่งคนหนึงบอกจ่ายครั้ง เดียว อั้นคือจ่ายแค่ครึ่งค่ะอั้นคือซื้อไม่ได้ครับหรือว่า อั้นคือซื้อไม่ได้ครับหรือว่าซื้อได้แต่จ่ายครึ่งหนึ่ง อั้นคือเขาจ่ายไม่เต็มลูก อะไรอ่ะ อั้นคือเขาจ่ายไม่เต็ม เลขอั้นคือเจ้ามือจ่ายครึ่งเดียว ช่างมันเถอะผมว่าผมไม่เข้าใจอ่ะ ใต้ดินคืออะไร MRT เหรออุ๊ยนี่เล่นมุกเล่นมุก600จ่าย300ซื้อ20เขาจ่ายแค่10อ๋อครึ่งครึ่งใช่ไหม100จ่าย50 100จ่าย50 500จ่าย250 1,000จ่าย500ถูกไหม10,000จ่าย5,000เลขอั้นคือเลขปิดไม่ให้ซื้อค่ะแต่ถ้าใครซื้อก่อนเลขปิดเขาจะจ่ายแค่ครึ่งเดียว อ่านเม้นหนูซื้อหมวก ซื้อครับ อยากมีคนพิเศษ อยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญอีกคืน ที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ อยากมีคนพิเศษ จับมือกันข้ามผ่าน คืนสำคัญอีกคืน ที่ความเหงาคืออ่ะร้องไปละ เสียงรอสายพี่ก้องเห็นแล้ว เห็นแล้วจริงๆพี่ก้องตั้งมานานมากอะนะอันนั้นอะ แบบบางทีมันเด้งขึ้นมันก็ตกใจเหมือนกันแบบอยู่กับพี่ก้องไงพี่ก้องหิวข้าวตกใจ โอเค เดี๋ยว ผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็คือตอนนี้นะฮะ มีกระเป๋า หมวก แล้วก็เป็นเสื้อ Love Without Limits ที่เป็นของคอลเลกชันวันเกิดผมนะครับ ยังเหลืออยู่แล้วก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับ ผ่านทาง LINE Shopping นะครับผม search ไปเลยครับว่า pemmo.official ขึ้นเลยนะครับ ก็หรือไม่ก็กดลิงก์ตรง bio IG นี้ได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ลดอยู่นะครับ ลด 40% นะครับ ก็ตอนนี้ลด 40% ลดถึงวันที่ 31 เวลา 5 ทุ่ม 59 ก็คือลดถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปซื้อกันเยอะๆนะครับ ลดแค่ถึงวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ไปซื้อกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวขายของ ASMR เหรอ ทุกคนครับ ทุกคนครับ ทุกคนอย่าลืมไปซื้อหมวกซื้อกระเป๋า แล้วก็ซื้อเสื้อ Love Without Limit ของผมด้วยนะครับ เพราะว่าลดถึงแค่วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ วันที่ 31 เวลา 5 ทุ่ม 59 นะครับ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับ ลด 40% นะ 40% โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย